ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับบิ๊กหัดเซียนบ่าวอีสานครับ วันนี้ไปตกเบ็ดหน้าดินกันนะครับผม ที่เขื่อนลำปะทาวครับผม ไปกันนะครับผม นี่ครับเส้นทางมากันสิประมาณนี้ครับผม นี่ ตอนนี้เรามาฮอด ทางเข้าเขื่อนกันแล้วครับผม ประมาณนี้ โอ้ยไงเจ้าได้ออกกล้องไงเจ้า
ไม่ใช่เฮ็ดร้านกับเขาตัวนะ
เดี๋ยว
เออ
มื้อนี้มาค่ำหน่อยหนึงครับพี่น้อง คิดว่างได้อยากมาตกเบิ้งครับผม
ดับรถ
คือบ่คือไปเบิ้งกันครับ โอ้ทาง ยากเติบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทางหลักที่ยากๆเนี่ยเจ้
โอ้แอร์เย็นหลายเจ็บคอ นี่นะครับผม พี่น้อง ทางเข้าเขื่อนครับผม อะไรเนี่ย โครงการไฟฟ้าพลังห้วยลำปะทาว
ไปอะ
ไปครับผม เลี้ยวขวานะครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารครับผม พี่น้องท่านใดผ่านมาก็ มาแวะเที่ยวได้ครับผม เขื่อนลำปะทาวครับผม
อ๋อลงนี่เจ้ ใกล้หนาฮอตเทศกาลแห่งคักเนาะสงกรานต์
แม่นสงกรานต์นี่คนมาเที่ยวเต็มนะครับผม
ฮอตบ่อุ้ย
มีหม่องมาเที่ยวครับผมมีซุ้มอาหารร้านอาหารครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้เห็นเขาเจ้าตกปลาเต็มเลยครับ ดูดิ ตอนนี้มาหอดเขื่อนแล้วครับผม ผมก็ได้เบ็ดมาจากลังอ่ะ4-5 ลังนี่แหละครับผม หามองลงเบ็ดกัน
บ่เป็นหยังดอกลูกอันไปน้ำแข็งซะเนาะ
ผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนลำปาวนะครับ นี่นะครับผม โอ้นะครับบรรยากาศดีครับผม นี่มาคำแล้วนะครับเช้าตกปลา ไปเบิดแล้วครับผม วันนี้ได้เบ็ดมาจากลังแล้วครับมัน 3-4นี่คือเหยื่อนะครับ โอเคครับพี่น้อง ผมขอลงเบ็ดก่อนครับ โอ้เย่ นี่ นี่ขาค้ำพี่น้อง ตัวลูกพ่ออยู่ไหน นี่ ประมาณนี้ครับผม โอ้ ลมแฮงดีเว้ย ลมแฮงดีดี โอเค ขอลงสามหลังแรกก่อนแล้วกัน มาผม ลงแล้วครับ สองหลัง เดี๋ยวหลังที่สาม เหยื่อลำครับ หัวอาหารลำ นี่ใส่เป็นตะกร้อครับ โฟมเม็ดครับผม มิดซีรีครับผมพี่น้อง ลมแฮงครับผมมื้อนี้ ลมแฮงหน่อยนึงครับผม ตอนนี้จักโมงแล้ว
5 โมงครึ่ง
ตอนนี้ 5 โมงครึ่งครับผม แล้วผมน้าๆ ท่านใดสนใจ อยากมาตกปลาหน้าดินผ่านมาทางนี้ได้ครับผม เขื่อนหยังก็ เขื่อนลำปะทาว นี่ครับ ทางขึ้นมออินคาวนะครับผม เขื่อนบนครับผม ตกปลาหน้าดินต้องมาหม่องนี้ครับผม มีซุ้มพร้อมครับผม ทางพู้นนะครับผม ซุ้มร้านอาหารนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยว มีแพ ล่องแพก็มีครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีๆ ครับผม ลงสามหลังมิดซีรีครับ ลมแฮงน้อยหนึ่ง มื้อหน้าต้องมาแต่เว็นกว่านี้ มาชั่วโมงที่สองครับพี่น้อง มิดซีรีครับผม มิดซีรีครับ ชั่วโมงที่สอง คือสิบ่คือดอกครับมื้อนี้ เขื่อนลำปะทาวครับผม เขื่อนบน จังหวัดชัยภูมิครับ เอา มื้อนี้ก็ถือว่ามาลงเบ็ด พาเมียมานั่งเล่นเขื่อนแล้วกันครับมื้อนี้ มานั่งกินขนมน้ำเป๊ปซี่เย็นๆ นะครับผม พามาเบิ่งหม่องตกเบ็ดหน้าดิน อยู่เขื่อนนะครับ น้าๆ ท่านใดอยากมาตกอะ ขึ้นมาได้เลยครับผม เขื่อนบนครับ ลำปะทาว จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่บ่ไกลกับทางขึ้นม่อนขาวครับผม ตามนั้นนะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าไปเฮ็ดหยังทำหยังก็ฝากติดตามบิ๊กหัดเซียนบ่าวอีสานนะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ